สวัสดีครับ ภูเก็ตตอนนี้ ลมมรสุมพายุนะครับ เนี่ยครับฝนตกหนักครับ ยังไงก็ต้อง เปียกฟ้าเปียกฝนครับออกไปดูช้างนะครับนะครับ เพราะว่า กลัวครับช้างที่ต้นที่ปลูกใต้ร่มไม้ใหญ่นะครับ ต้องเอาออกมากลางแจ้งนะครับให้เร็วที่สุดนะครับดูควานช้างครับ รีบไปเอาช้างออกมาจาก ที่ร่มไม้ใหญ่หมดแล้วนะครับนะครับ พายุ จุดประสงค์ของไลฟ์นี้ก็คืออยากจะให้ทุกคนพี่น้องชาวช้างทุกคนนะครับ เวลาลมแรงนะครับนะครับ สิ่งที่ผ่านมาก็ เป็นอุทาหรณ์นะครับให้ทุกคนได้สูญเสียแล้วก็เสียใจนะครับ ถ้าขยับเขยื้อนได้ก็นะครับ แบบนี้ครับนะครับเอาช้างออกมาอยู่ ที่โล่งกลางแจ้งนะครับให้เร็วที่สุดครับนะครับ เมื่อกี้ทั้งลมทั้งฝนนะครับนะครับตอนนี้ ฝน เริ่ม เบาบางนะครับเนื่องจากลมได้พัดพาไปนะครับดูครับ นะครับนักต่อนักแล้วนะครับถ้าลมพายุนะครับฝนหนักนะครับ นะครับไม้ ล้มทับช้างบาดเจ็บสาหัสถึงแก่ชีวิตนะครับหรือไม่ก็กิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้ จากที่สูงหล่นใส่ช้างบาดเจ็บหลังหักขาหักนะครับ ครับตอนนี้ เราได้ออกมาเอาออกมาอยู่ บริเวณ ที่โล่งแจ้งหมดแล้วนะครับ ก็อยู่ใต้ร่มไม้ก็ต้องดูนะครับไม่ใช่ว่า ครับถ้ามั่นใจว่าปลอดภัยก็ปลูกอยู่ได้นะครับดูแล้วว่าข้างบนมั่นคงนะครับแล้วก็ ลม พัดก็ ไหวพลิ้วเอ็นนะครับ ก็ ก็ไม่สบายใจอยู่ดีนะครับนะครับคนรักช้างนะครับนะครับ นี่ผมเองอยู่กับช้างนะครับที่ตอนนี้ครับนะครับ ดูครับ ลมแรงมากครับ ใครจะว่ายังไงก็ช่างครับแต่ นะครับ ความรักนะครับบางทีมันดราม่ากันไม่ได้นะครับนะครับ มันดราม่ากันไม่ได้ครับนะครับ บางทีคนที่ปากแข็งนะครับ พูดคำว่ารักมันยากเย็นนะครับ แต่การกระทำเขานะครับมากกว่าคนที่บอกรักทุกวันทุกวันทุกวันนะครับนะครับ มากนะครับ พลายจันก็พลายจันควานก็ไปดูนะครับเพราะผูกอยู่ในที่โล่งแจ้งต้นไม้เล็กนะครับ นะครับก็ถ้าเป็นต้นไม้ที่เล็กๆนะครับ แบบนี้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าต้นไม้ใหญ่แบบนี้ก็ นะครับต้องระวังนะครับต้องระวังในป่าใหญ่นะครับ ก็ครับ ครับ ดูครับสัตว์นะครับมีความสุขครับมันเล่นแบบไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่รู้อะไรครับครับเด็กๆนะครับดูกันเห็นไหมครับเล่นนะครับ ว่ากำลังลมมาไฟอันตรายมาไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นนะครับ เรานะครับเจ้าของช้างควานช้างครับต้องอ่านให้เขานะครับนะครับต้องอ่านให้เขานะครับอ่านเกมอ่านอนาคตให้เขานะครับนะครับ ดูครับนะครับพยาบาลชบาแก้วนะครับ ชบาแก้วนะครับ คิดว่าสิ่งที่มาก็คือคือความสนุกสนานเหมือนเด็กสมัยก่อนนะครับนะครับอย่างเรานะครับฝนตกแรงนะครับวิ่งเล่นตามข้างบ้านนะครับแก้ผ้านะครับ แก้ผ้านะครับตอนสามสี่ขวบนะวิ่งเล่นนะครับเล่นน้ำโคลนเล่นโคลนข้างบ้านนะครับฝนตกน้ำนองน้ำท่วมนะครับ นะครับแต่ไม่ได้คิดเลยว่าฟ้าจะผ่าไหม หรือว่า เอ่อจะลื่นล้มอะไรยังไงนะครับนะครับนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับนี่คือชบาแก้วนะครับพออาบน้ำแล้วตัวนี้จะแดงนะครับนะครับผิวไม่ดำนะครับ ครับเนี่ยควานนะครับ ครับนี่คือข้อแตกต่างของช้างนะครับ นี่คือข้อแตกต่างของช้างนะครับ สีแดงนะครับนี่ครับ สีแดงครับไม่ได้โดนดินไม่ได้โดน หินอากาศว่าโดนอะไรแต่อย่างใดนะครับธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้นะครับนะครับ ธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้นะครับ กำลังกินกำลังกินครับ ก็ อันตรายนะครับนะครับนี่ลูกค้าทำโปรแกรมนะครับก็ ทั้งลมทั้งฝนนะครับดูครับนี่ หลังจากที่ได้ขี่ช้างนะครับนั่งช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เนี่ยครับ บริการนะครับหลังการนั่งก็คือที่อื่นนะครับอาจจะมีหรือไม่มีแต่ของเรานะครับดูครับนะครับ ลูกค้าถ่ายรูปเก็บภาพ พังปีใหม่นะครับพังปีใหม่นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยในหัวให้อะ ไม่สวยเลยไปแต่งอีกไหมถูอีกไหม ถูไอ้นี่มันเรียวลงอีกไง นี่ถูไอ้เล็กอีก ใหญ่อย่างนี้มันจังท่อนอย่างนี้ไม่สวย ครับดูลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่า ช้างครับ นักต่อนักนะมั่นใจไหมครับว่าช้างจะไม่วิ่งไม่ตื่นนะครับถ้าเกิดลมแรงแบบนี้นะครับแต่ที่นี่ครับนะครับดูครับปล่อยให้ลูกค้านะครับเล่นกลางแดดกลางลมกลางฝนกับช้างนะครับแต่ว่าก็มีควานอยู่ใกล้ แต่เครื่องมืออุปกรณ์การเลี้ยงคือไม่ให้ ไม่ให้ห่างมือแน่นอนครับนะอยู่ที่บ่าอยู่ที่คอนะครับตะขอนะครับนะครับ ดูครับเห็นไหมครับ นี่คือ ความนิ่งนะครับ แล้วก็ความเป็นคุณภาพของช้างที่นี่นะครับนะครับ ไปแล้วดูครับดูครับ ลมแรงมากจริงครับแรงมากจริงนะครับ ต้องออกมาครับออกมาดูช้างกันทุกคนเลยนะครับนะครับ นะครับนอนอยู่ในห้องนอนอยู่ในบ้านบ้านไม่ได้นะครับเรานะครับ เรา นอนหลับสบายลมเย็นอากาศดีนะครับ ห่มผ้านะครับคลุมโปงนอนนะครับแต่ช้างยืนอยู่ข้างนอกนะครับจะเดินไปไหนก็ไม่ได้นะครับจะเดินไปไหนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าผูกโซ่ไว้นะครับ นะครับจะหนีนะครับมองเห็นเหตุการณ์นะครับถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เหมือนมัดนะครับมัดมือนะครับล็อกไว้ให้เกิดภัยอันตรายต่อเขาเพราะฉะนั้นเราต้องรีบลุกขึ้นมานะครับ นะครับลุกขึ้นมาให้เร็วนะครับนะครับ นะครับยอมเปียกนะครับยอมเปียกปอนนะครับอยู่กับช้างอยู่กับนะครับ นะครับเราคือที่พึ่งของเขานะครับนะครับนะครับ ผมอยากถามว่านะครับทุกคนจะคิดเหมือนพวกเราบ้างไหมนะครับนะครับนะครับ เวลา เวลาฉุกเฉินนะครับมาอยู่เคียงข้างช้างหรือเปล่านะครับ ต้องยืนกลางแจ้งดูดูพี่ควานครับ ยืนนะครับยืนเฝ้าช้างครับพาช้างยืนอยู่ด้วยกันนะครับนะครับ พาช้างยืนด้วยกันนะครับยืนอยู่กลางแจ้งนะครับนะครับดูครับนะครับ ครับ ยืนเป็นเพื่อนนะครับซึ่งกันและกันนะครับและถึงเวลาฉุกเฉินก็วิ่งเข้าหากันนะครับช้างที่นี่คือจะวิ่งเข้าหาควานนะครับวิ่งเข้ากอดควานนะครับนะครับ ดูทะเลครับ ถ้าทะเลแบบนี้แสดงว่าลมแรงมากนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ดูคลื่นนะครับสีขาวนะครับเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ ครับสังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าทะเลมีคลื่นแบบนี้นะครับแสดงว่า ลมแรงนะครับนะครับพายุอาจจะเข้านะครับ เห็นไหมครับ ครับ ภัยธรรมชาติหรือธรรมชาติเราจะสังเกตแล้วก็ประเมินค่าของแต่ละวันนะครับได้นะครับ เนี่ยถามว่าถ้าไม่รักจริงนะครับ ถ้าไม่รักจริงนะครับจะอยู่ได้ไหมนะครับผมบอกว่านะครับผมตอบแทนได้เลยว่านะครับ นะครับ มันต้อง ยอมเปียกปอนยอมเปียกฝนยอมทนยอมแดดร้อนนะครับ อย่างผมนะครับช่วงโควิดนะครับ ลากไม้นะพา <coughs> พาช้างลากไม้กับควานกับพี่ๆนะครับกับน้องๆนะครับหลานๆลูกๆหลานๆแล้วก็ช้างครับ ผมเหนื่อยขนาดไหนครับนะครับ ผมเหนื่อยขนาดไหนนะครับ ผมลำบากขนาดไหนนะครับ หน้านะครับตอบนะครับเหมือนคนติดยาเลยครับนะครับ บุหรี่ก็ต้องดูดนะครับสูบนะครับ ช่วงนั้นยังสูบบุหรี่อยู่นะครับแล้วก็นะครับ ลิ้นไรตอมนะครับดูดบุหรี่พ่นนะครับนะครับ นะครับ ลำบากมากครับนะครับแต่อยู่ได้เพราะความรักครับนะครับแล้วก็ผลของการทุ่มเทตรงนั้นนะครับช้างจะตอบแทนให้เราเองนะครับนะครับผมบอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การตอบแทนนะครับดูแลเขาดีเขาก็ตอบแทนในสิ่งดีๆนะครับ นะครับดูแลไม่ดีนะครับนะครับคิดหวังผลประโยชน์นะครับก็สุดท้ายก็ คือความหายนะนะครับเพราะมันสัตว์ใหญ่นะครับสัตว์ประจำชาติชาติไทยนะครับช้างนะครับ ดูครับควานช้างนะครับพอได้เอาช้างมาอยู่อยู่ อยู่ข้างๆกายแล้วก็รู้สึกสบายใจนะครับ นะครับรู้สึกสบายใจนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับนะครับ เมียเหรอครับเมียอยู่ในออฟฟิศครับนะครับพวกนี้บอกเมียอยู่ในออฟฟิศครับนะครับเมียอยู่ที่บ้านนะครับเมียพูดได้นะครับวิ่งดูดูรู้อะไรล่วงหน้าได้ครับแต่ช้างไม่รู้ครับนะครับนี่คือที่มาที่ไปของทีมงานช้างให้รักช้างมากกว่าเมียครับ <laughs> แต่เมียตบเกือบตายทุกทีครับพี่เหนื่อยกับพี่นายครับ <laughs> พี่เหนื่อยพี่นายนะครับเฮ้ย เชือกไหนสักทีเนาะช้างให้จะไปคว้ามาเนี่ยช้างงาเนี่ย เกรดเออีกแล้วนะสายสายบอกมาว่านี่สายนี่ขั้นเทพอีกแล้วนะครับ นะครับ รุ่นราวคราวเดียวกับพังไข่มุกครับความสวยความงาม ไซส์นี้เลยนะครับเชือกไหนเนาะ โอ้ย ผ่านผ่านไปทางอื่นบ้างเด้อ เดี๋ยว เชือกไหนเนาะใช่ไปคว้ามาเร็วๆเนี่ย ขออุบไปก่อนครับ ตรงไหนที่มีมิตรภาพที่ดีเราไปตรงนั้นครับนะครับไม่ว่าของ ช้างจะ ดีไม่ดียังไงครับแต่ว่าสังคมไม่น่าที่จะเหยียบย่างเข้าไปนะครับผมก็ไม่เข้าไปนะครับผมก็ไม่เข้าไปผมผมบอกตรงๆนะครับเขาบอกว่าช้างสวยอย่างขั้นเทพมีอยู่แต่สังคมตรงนั้นนะครับนะครับพื้นฐานตรงนั้น รู้มาก็คือไม่น่าที่จะเหยียบย่างเข้าไปก็ไม่เข้าไปครับนะครับไม่เข้าไปนะครับ เพราะ จะไป เหยียบย่างในที่ที่สมควรที่จะเหยียบย่างเข้าไปเท่านั้นนะครับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคนเรามีสิทธิ์เลือกนะครับนะครับนะครับเพราะฉะนั้นอย่า ไม่ขอเลือกที่จะเข้าไปพัวพันวุ่นวายกับ กับ ของสิ่งที่มัวหมองหรือถ้าเป็นสังคมก็สังคมที่ไม่ดีครับนะครับ นะครับไม่อยากจะเข้าใกล้นะครับไม่ไม่ได้กลัวนะครับนะครับไม่ได้กลัวนะครับ ไม่ได้กลัวแม้แต่ อย่างใดไม่ได้กลัวแม้แม้แต่สักนิดเดียวเลยแต่ไม่อยากมีปัญหาครับนะครับเพราะเข้าไปแล้วคือพวกเราไม่ยอมนะครับพอเราไม่ยอมปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่บานปลายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปยุ่งตั้งแต่ต้นดีกว่านะครับ เชือกนี้ก็ เขาถามว่างาสวยไหม ก็งาเท่าไม้ไม้ขีดไฟนะครับก้านไม้ขีดไฟหรือไม้จิ้มฟันครับนะครับ นะครับไม่สวยแต่เน้นนิสัยนะครับนะครับช้างให้ไม่สวยแต่เน้นนิสัยเน้นเน้นช้างลักษณะนะครับนะครับ เน้นช้างลักษณะนะครับบางเชือกดูไม่สวยไม่งามเลยแต่ลักษณะมันได้ครับถ้อยลังถ้อยสายไฟ นะครับ บางเชือกนะครับไม่สวยนะครับแต่ลักษณะมันได้ครับดูลักษณะก็คือนะครับเพิ่มภูมิเพิ่มพูนบารมีเจ้าของนะครับ นะครับ ไม่เบียดเบียนนะครับนะครับ ท้ายก็ปิดหมดนะครับหน้าก็ปิดหมดนะครับเงินทองไม่รั่วไหลนะครับนะครับ มันเป็นแบบนั้นลักษณะนั้นครับคือชาวบ้านธรรมดาก็จะเน้นเรื่องเพิ่มพูนทำมาหากินนะครับ นะครับไม่ได้เน้นแบบสวยเลิศหรูแบบ ขั้นเทพแบบช้างเทวดานะไม่ใช่นะครับนะครับเพราะเราแค่คนเดินดินนะครับนะครับไม่คู่ควรกับเทพกับเทวดานะครับนะครับมันไปกันไม่ได้นะครับ ดูครับลูกค้านะครับ ขนาดฝนตกนะครับลมแรงนะครับ ก็ยังขอเดินนะครับ แต่เราก็ต้องมั่นใจจริงๆนะครับว่า ช้างเราไม่มีปัญหานะครับต่อให้ขี่คอครับเวลาจะพาวิ่งนะครับกลัวกลัวกลัวลมกลัวฝนก็พาวิ่ง ควานอยู่บนคอนั่นแหละครับนะครับ ดูครับควานต้องเดินแบบสำสำสำรวมด้วยนะครับควานสำรวมนะครับ <laughs> ต้องต้องต้องนึกถึงเทวดาไว้หรือเปล่าครับนะครับ <laughs> ดูครับขนายครับขนายใหญ่นะครับขนายใหญ่เท่าข้อมือครับนะครับทั้งปีใหม่ช้างการ์ตูนนะครับฉายาช้างการ์ตูนของพวกเราเพราะว่าหน้าเหมือนการ์ตูนนะครับนะครับ พาไปชมฝั่งนี้นะครับ นี่ผมยังไงก็เปียกแล้วนะครับนะครับอยู่เปียกปอนนะครับด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับเดินชมบริเวณบ้านนะครับบ้าน บริเวณ ไม่ได้ลงป่าเดินประมาณยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาทีเดินถ่ายรูปแล้วนี้ครับนะครับ นะครับไม่ได้ล็อกนาฬิกาเวลาหยุดอะไรนะครับก็รวมโดยรวมนะครับโดยความภาคภูมิใจนะครับของลูกค้าเนี่ยครับลูกค้าจะถือมือถือจะถ่ายแต่วิวนะครับเพราะว่ามันมีที่เดียวนะครับ มันมีที่เดียวนะครับนะครับ มันมีที่เดียวที่ ที่มุมมันแค่ ค่อนข้างจะนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับนะครับ Give your mahuk. Telephone, give your mahuk. The mahuk take care, take photo. สวยไหมครับนะครับ ก็สวยอีกแบบนะครับเหมือนทะเลหมอกนะครับ นะครับถ้าเวลาฝนตกนะครับ เอออยู่ๆฝนฝนก็ยังมีวัยรุ่นแถว คีรีรัตน์มากวนอีกนะ ทีมงานช้างให้คีรีรัตน์เหรอครับนะครับ สดแรงครับได้ข่าวว่าจังหวะนี้สดแรงนะครับนะครับ สดมากนะครับ ตัวตึงนะครับตัวตึงคีรีรัตน์เลยครับได้ข่าวนะครับโอ้โห ทีเด็ดอยู่แล้วครับนะครับไม่เคยผิดหวังนะครับนะครับ ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ วันนั้นก็ไปแจ้งเกิดที่อำเภอนะครับนะโทรถามมันใหญ่โตนะครับภูผาจันปานนะครับว่า วันนี้อำเภอปิดไหมปิดกี่โมงเดี๋ยวรอรอรอผมด้วยนะครับแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งปิดนะอำเภอ เดี๋ยวผมไปผมวันนี้เรื่องงามยามดีผมจะไปแจ้งเกิดครับ โอ้โหสดจริงๆครับวัยรุ่นเนี่ย เรามันแก่แล้วนะครับ โอ้ยหนาวครับหนาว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  ช้างออกหมดครับเห็นไหมครับช้างออกหมดนะครับเหลือ แค่ ฟัง สายชนนะครับอยู่ข้างบ้านนะครับแล้วก็น้องหยกก็เฝ้าอยู่นะครับ เลยตรงนี้นะครับออกหมดปั๊บถอยก่อนนะครับถอยก่อนนะครับ เนี่ยครับความรักมันอธิบายไม่ได้นะครับว่าการทุบตีช้างจะจะแสดงถึงการทารุณกรรมช้างนะครับผมบอกแล้วว่านะครับ ไม่ว่าจะใช้อะไรนะครับเลี้ยงแบบรูปแบบไหนนะครับ สิ่งที่ บอกได้ว่านะครับว่าช้างทรมานหรือไม่ช้างทรมานครับ ควานและความเข้าใจ มันอยู่ที่ควานและความเข้าใจนะครับนะครับ และการเลี้ยงดูนะครับนะครับ นะครับต่อให้คุณเลี้ยงมือเปล่านะครับนะครับ ให้ทุกคนมองเห็นว่าช้างไม่ได้ทรมานนะครับแต่การดูแลเอาใจใส่นะครับ ไม่ไม่ได้สนใจช้างเลยนะครับก็นะครับ ก็เปล่าประโยชน์นะครับเนี่ยลมเริ่มบางแล้วครับผาลงแล้วนะครับ เย็นนี้นะครับ พายุครับ พายุเข้าอีกแล้วนะครับภูเก็ตนะครับ โอเคครับแยกย้ายกันดูช้างดูหญ้าช้างครับนะครับหาที่ผูกหลักกันใหม่นะครับถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับ วันนี้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.